ชมพู่อารยาออกงานพร้อมสามีและลูก แต่เอ็นดูชุดน้องเกล ยกให้เป็นครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นมากๆสำหรับครอบครัวของชมพู่อารยาและไฮโซโนตวิเศษรังสีสิงห์พิพัฒน์พร้อมด้วยทายาททั้งสองคนน้องสายฟ้าน้องพายุและน้องเอบิเกล เราจะเห็นโมเมนต์ครอบครัวที่น่ารักน่ารักของพวกเขาอยู่บ่อยครั้ง วันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แม่ชมโพสต์ภาพอินสตาแกรมส่วนตัวเผยภาพครอบครัวแต่งชุดสวยหล่อไปออกงานกัน แต่ก็ต้องสะดุดที่ชุดชิวๆของน้องเกลเพราะไม่ได้ไปด้วย ซึ่งแม่ชมได้ระบุแคปชั่นบอกว่ามีคนไม่ให้ไปงาน ทำเอาพี่ๆแฟนคลับแห่ชมความหล่อของน้องแฝดเอ็นดูน้องเกลกันเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวค่ะ เพราะชุดที่น้องเกลใส่นั้นน่ารักน่าเอ็นดูกันเหลือเกิน